สบายดีพี่น้อง สบายดีซี่เที่ยงแพงสุขุสุขคน สบายดีสุมองสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายดียามบายบายพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
หอยแม่ไม่นี่เจ้าบ่ได้มือเฮือนเจ้าบ่ได้เนี่ย
ไม่เมื่อ ลาบเทาพี่น้องเลย
เมนูลาบเทา
แต่ว่ามัน
แม่มินนี่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย อ่าเธอมาขาวเขียวงามแท้นี่
ปลาใส่ปลาเน้นๆเลย
มีแต่ป่าเลยบ่เนี่ย ได้บ่เขาละซาไปดูดน้อง
นี่แหละ หอยกันเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย หอยเน้นๆจ้า
ลาบเทาพี่น้องเนาะลาบเทาเน้นๆ
คนมักใส่เลย
ฮะ ใส่อะไร คาดเครื่องมันนี่นะพี่น้องเอ้ย ใส่กุ้งสดน้ำบ่เนี่ย
ไม่ ปลา
อันนี้เครื่องพี่น้องเนาะ เครื่องใส่ก็มีหมักถั่วหมักเขือ หมักเขือคืนหมัก
หนังรถเลย
อิหยังหัวเชียงไข่ แล้วก็ผักหอมพี่น้องเนาะหอมอันหอมบัวหอม ผักแพรวพี่น้องเอ้ย
ข่อยมาของบุ้ง
ใส่ผักบุ้งข้างหน้าโอ้โหเจ้า น้ำได้บ่น้ำ ดูดปลาน่ะได้หลายบ่ ได้บ่ลูก ทำได้ยักตัวปลาคอใหญ่ได้อยู่ โอ้ได้หลายบ่
มาเพิ่น มีคนอยู่ใช่ปะ ปลาคั่ว
เจ๊ข้าวคั่วมันดิ ข้าวคั่วนี่นะ
เออมันสีขาว
พริกป่นนะโมคือซีเมนตัวนี้
มันขาวเกินไปไง
ตากับเถาพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหงเห็นเฮือง
อืม เนาะ
โอ้ยด้วย
ปลาเน้นๆแซ่บอยู่แล้ว
จักหลายจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม
มีปลาดิ
อืม
หอยผม
นี่เนื้อปลา ใส่ข้าวคั่วหนักๆนะพี่น้องเอ้ยภายนอกทางหลัง
นางเทน
อ่าพี่น้องเอ้ย
เครื่องเคียง
ลาบหมักถั่วดอกนี่
เขาจะเอิ้นเครื่องเคียงเลย มีหมักถั่วผักแพรวหมักเขือคืนแล้วก็
ผักบุ้ง กำลังสิโตนพี่น้องเอ้ย
บ่งกำลังสิโตนแล้วก็
อ่า
อิหยังวะ อิหยังก่อย หัวจังไข่
ใส่หัวเชียงไข่ เรือหมอพี่น้องเอ้ย
นางน้อย
ล่างบ่วงล่างซ่า ล่างบ่วงมือเดียวก็ได้
ไอ้อะไร
โตนปาด
ล่างตัวมือเดียวก็บ่สะอาด
อือหือ
อืม บ่แซ่บก็ให้มันรู้ไป
ไอ้โน่ว่าพี่บอกคือวิทย์รถตื่นๆมา
มาพี่
จากแล้วเห็นขี่รถไปกับไอ้ลัง อือหือ เอาใส่แล้ววะบ่พอบ่จักเขาว่ายันบ่เผ็ด
มันผีไหม
อืม
ป่าจะบ่มักเผ็ด
อืมแล้วแต่
เบิ่งสิลองก่อนเนาะ
โอ้ยรวยพี่น้องอืม
ยัง อันนี้ป้าญาติบ่ใส่มักพริกเนาะ
อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
อืม พอพอพอ
มันเบรก
มันสิหนักบ่ได้ฮะ
เบรกบน มันเบรกบ่ได้
เฮ็ดปะแต่แต่มาผมว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย
อือหือ
มันบ่ได้แม่นเมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สำเสสวนเอารถ <laughs> เตรียมเครื่องเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่างเนาะ บ่จักหอยบ่จักป่าบ่จัก เครื่องสิใส่พี่น้องเอ้ย
ล้างเท้าแล้วก็ ค่อยว่าค่อยเฮ็ดละเอียดแล้ว
อ๋อเอาตูนไปใช้ได้เหรอ มิวเอ็กไปแล้วพอ
ล้างให้มันสะอาดค่อยนะบ่ฟองเอาข้างใน มันก็ ซาวน้ำแล้วก็มาผักโลดแม่นนั่นน่ะ
จุดพูนพี่น้องเอ้ยไปไปต่อ นะพร้อมเสิร์ฟ
บ่วงเขาได้แล้วน้อย
น่าจะยัง
ลวนลามลุงกูอีเลย อืม
โอ้นางเอกเขาเนี่ยเนาะ
คำ
<laughs>
มึงบ่ได้งามคำ
นี่พี่น้องเอ้ยหมุดจอมาพี่น้องมากินรับเท้าน้ำกันทุกคนทุกคน
มึงบ่ได้งามจากดิคำ
ไปแล้วพี่น้องพอ หิวไปแล้วพอ
มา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 กินมา
ไปดิโหผู้บ่าวมาได้ใช่นะ โอ้โหทั้งเบามอดทั้งเบาไทยบ้านพี่น้องเอ้ย
มาแต่หน้าพี่น้องเลย
โอ้
มันในมือรวม
เขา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 ดูร่วมดาราบ่
กินโดยเฉพาะเนาะลุงจีเนาะลาบเท่าสองรอบเลยมื้อนี้นะ
หึรับเท้าสองรอบเลย
แค่ที่เท้าเด้
คือมามาแด้
วันเจ้า
อัปเดตซอฟต์แวร์แล้วโทรศัพท์นะ
ลูกอ่านอ้าว
มาอัปเดตซอฟต์แวร์หรือยัง
เห็นบ่าวไทยบ้านบ่กินข้าวบ่
กินกินครับ
ข้าวข้าวข้าว
มาเบิ่งดู
อ่าเจอพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์นี่บักทรง
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำเพิ่น
มาเอาน้ำปั่น
ไม่เลยคือเก่าของน้องอัปเดตสองเถื่อ
เทื่อกินข้าว
ต้องอัปเดต
ลาบเท้าพี่น้อง
ลูกจากยังสนั่นอะไรยังบ่มี
ใจห้อยแล้วบัดนี้
เต็มอยู่
กินด้วย
พี่นกได้ค่ะ
ปานได้ดอกกับอาหารทะเล
เออ
กินได้อยู่บ่เบิดดอกข้าวนะโอ้ยมันเบิดแน่ ข้าวเย็น
บดมีแต่ข้าวเย็นมือได้กันเรือ เรือลีโลข้าวเย็นนะ เป็ดไก่
กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยอย่ามาหลายฮะ
ตะน้อง
แซ่บ
นานๆจะได้กินที่ไหน
อืม
ข้าวน่ะ
เออ
มันก็ได้กินแล้วค่อย
หาก็ได้กินนี่บ่อยู่พุ่นบ่มีบ่
บ่มี
เอออำอิ่มอิ่มพี่
อยู่โคกอยู่ป่าหามีแต่กินมีแต่กินไก่ป่าได้
อืมกินแต่ไก่ป่า
มาที่นา
กินจิโร่
ที่เรา
แต่ก็สั่งกัน รองเท้าไปหา
อ่าผู้สาวหลายแท้เนาะเท่านะโอ้ย
เช้าไปหา
นั่นก็
แอปลอตเตอรี่นี่ขาวบ่นี่ ขาวดิ
อืมปูแล้วโหลด
กันท้ายน้ำ
ตรวจลอตเตอรี่ น่าบ่มีเบิ่งบ่เป็นดอก
ไม่ไม่ผิด
กินแล้วแหละพอกินข้าวแล้วก็มานี่
คือบ่แบ่งให้ยา
น้อง ร้านเท่าน้ำกันนะพี่น้อง
เฮ้ยแบ่งมาให้ยา
แกงหอย
โอ้ย
สาวคำมาได้ไหมสาวคำ มาได้ไหม
พอแขกก็บ่รู้ว่ามัดเขา
บ่อยาก มาใช่ไหมก็
เที่ยวเที่ยวกลม
เออ
มองไม่คนอยู่
พอแขก
ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขา
มันคือเป็นภาษาอังกฤษเลย
เกลือนี่อิ่ม
ภาษาอังกฤษคือภาษา
หืม
ภาษาอังกฤษเป็นอะไร
ยังอีกเหรอ
จักเป็นอะไรจักแซ่บลูกบ่แซ่บลูกพี่แซ่บอยู่บ่
ตัวนั้นบ่ได้เพชรได้เฮ้ย
ถ้วยน้อยนะจงไว้ให้ประเทศยันเราบ่กินเผ็ดแม่มินว่ะ
กินกินตัวได้กินนะ
กิโลวะ
มันบ่เบิดดอกก็บ่เพชรก็ได้
มีแบบบ่เผ็ดแล้วก็มีแบบเผ็ด
หมามัน
นำกัน
เริ่มสาว
เออเธอ
อะไรให้ผู้สาว
นอกใจอ้ายนะ
เออ
เย็น
น้องมอสหัว
อืม
มัดน่ะก็นั่งก็เซิมของเขาอยู่
อ่าอิจฉาเขาอยู่
เกินนั่นเลยเกินน้ำเละ
เอ้ ย
บอกในบ้านบอก
อ้าวมด
ชอบเขาหยอกกันอยู่
ซอฟต์แวร์มันอยู่ในสายกูลูกค้ากูเห็นเด้
อารมณ์ดีเออ
<laughs>
อารมณ์ดี
อ่า
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองกันยังวะน่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ทำไหมแม่คำ
ไปหาบอมด
มันเป็นสีหนองแน่ในเรื่องมัน
แสดง แอบ
ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์
ฮอดคันได้แล้วเกี่ยวข่าวนะสักคำ
แต่มันมีอัปเดตมันจะขึ้นสีแดงแบบจะสีอัปเดต
ถ้าก็ได้ น้อยหนึ่งบ่ทันได้ครึ่ง
อืม
ยังบ่เครื่องอยู่
แล้ว
<laughs> ยัง
บ่าวไทยบ้านเฮามื้อได้สิไปช่วยซะ
เอาไว้มินเปิดเท่านี้นะ
ยังคาทำธุรกิจมืด
ทำเพื่อกินเลย
โอ้ยังทำทำธุรกิจมืดอยู่เดียวนี่
ยังไม่ได้ไปดอกพี่น้อง
เปิดที่บ้านนะ
ขายบ่เห็ดขายบ่
อ่าโธ่
เห็ดอันเห็ดชาวบ้าน
เจ้าจำ
จับสักคำเจ้า
สวัสดี
จับ
เอา
แม่จะได้ลาบอันป้าให้กินลงมาแรงเลยเนาะ
เออ
เสียมือก็แล้วผู้เจ้าวะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
หึเสียงมือกันสิแล้ว สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีซ่องแม่น้องเทนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสมองสุบอน
คนเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อไปผิดกระพักกันนะ
สุกุสุคนพี่น้องเอ้ย
มันเป็นยังไง
ต้องอัปเดตใหม่ อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่
เออโทรศัพท์บ่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่นว่า
โตโน่อย่ามาซูน
ต้นทางบริษัทบ่
ภาพมันก็เลยสิอันนั้นแน่เด้พี่น้องเอ้ย
หมอหา อย่ามาซูน
กี่รับเท้าน้ำกันพี่น้อง
เยี่ยม ลาบเท้าเน้นๆหัวหอย
เน้นๆ
เยี่ยกูเลยเรียกมึงเจาะ
น้อยแก้ว
บัวมึงเลยมันก็ไปเจอแต่หอยได้นี่
บ่วงหมาน
เออ
มาในบ่วง
<laughs> บ่บ่มีผู้ใดอยากซื้อว่าเราจะเอ้ย
เออ
เจ้าครับภาษา
มันหมานได
ไม่ใช่อีแม่นะ โอ้ย ใช่อีแม่
พาผัวขึ้นไปสักเสื้อผ้า
บอก เพื่อนกันสักแต่เช้า
ไปใส่แฝดเพื่อนแล้วอีแมน
คนนี้
แม่น่ะสลาดนะ
อืม
มือน่ะก็เปิดน้ำเต็มจ้ากะอีแม่จะเทียดยัง อาบน้ำให้ผัวเจ้าอย่ามาอาบอยู่นี่ว่ะสบู่ผัวใจใจอยู่เทิง
อืม
สั่นแม่ที่แม่อาบอยู่เทิงซะ
อืม
เจ้าอย่ามาหาจกกันแท้เด้อว่ะ
เออ
คนให้ใส่คนใส่มั่วเลยนะเนาะ
อืม แต่นี่สบู่ไปสบู่มัน
ว่าที่ไปใส่สบู่ล้างหน้าคุณ
เป็นไปรักใส่สบู่เลยจ้ะ
ว่า
อืม
ฉันนี่บ่ได้ติงแล้ววะ
ที่เราล้างมือน่ะต้องใส่บริยากเลย
เนาะ
อืม
<laughs> อันนี้บ่ได้ติงหรอ
ไปใส่ครีมอย่างล้างมือกับประจำ
ที่ฮักที่ฮักเลี้ยวมาในที่ฮัก
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดู อยู่ทางหลังก้อนก็ให้กำลังใจห้องที่ฮักที่ฮักอยู่
ไม่นั่งเฮียงข้างสิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ให้กำลังใจนะเนาะ
ขนคิงลุกเด้
ห้องห้องตั้งนาน
เออห้องทางล่างสิไปนั่งเฮียงข้างก็บ่
หน้าไปแล้ว
ยันหมอมดสมากันลาบเข้าตั้งแต่กูนั่งเด้
คู่ได้ใช่ไหมก็ได้
นี่ไปนั่งเคียงข้างนี่สักคำ
บ่บ่
น่ะ
บ่นั่งละ
ว้าวคือแท้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแข่งแข่งแข่ง
กินมันเบิดเด้อถ้วยหนึ่งนะตั้งหลายคนนะ
อันนี้ลูกอันนี้
ใช่ผู้เบา
กินมัน
เอาสดหรือพี่สดเห็นเบิดได้นี่ถ้วยบางใหญ่นี่
เอา โดนๆเนาะจะได้กินเถื่อ
มานั่ง ยังไงแก
มากินมึง
บ่เต้าเจ้าน่ะจะอาบละบอนตะดอง มันติดหรอบ่
กอดแล้ว
ฮะ
เล็กสอบลูกพี่
กอดเจ้า
อืม
กวาดเลยแล้วจะสอบมันนะ
พัดนอนเก็บเนาะ
มาเก็บ
มันยังฮ้อนบ่
ห่อนเกิดไข้
เอามาตะดองกัน
ไก่เจ้าลายบ่
ไข้แต่ว่า
ไก่เจ้าหน่าลายบ่
พ่อ
งานหวดนะ
พ่อ เอาเด้อนี่
ไข้กับโบราณ
แม่มินจะตัวจะสอบเลย
ไข้ที่นัก
เอา
ตัวเศร้าให้เอาซีบน้ำแล้วบ่มีฐานใส่
ไปสามสิบ
เอาเด้อสามสิบจอบลูกพี่
ไปได้จะสอบเลย
เฝ้าตัดเฝ้าตัด
ได้เถอะจะสอบกันวะ
มันสิบสองได้
อืมแสดงว่าเต้าใหญ่
โอ้เอามาให้เอามาให้ตะดองกันโลดกันนั่นน่ะตะดองบอยกันโลด
มันใหญ่เออเต่าใหญ่อยู่
ตามรถไทยผมลง
อ่า สามรถไทย
อ่า
ถ้ามันชุดเมิดนั่นได้อยู่สิบสอบ บ่รูดดอก
สอบเท่าได้เลยนี่
ต้นมา
สอบละร้อยบ่ตะดองตะดอง
จักทดสอบก่อนสอบรอด
เราไปจ้างเราเลย
สอบละร้อยสอบเหรียญเท่านั้น
เอาไปทำไม่ได้
กินลาบเทาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้องกัน
ไม่เอียงลงนะ
ไม่แค่ด้านติ้วเนาะ
ฮะ
ไม่ไม่เตี้ยวไม่อันนั้น
บ่เขาบ่ได้กิน
โอ้ก็ไม่ติ้วไม่มันคักแล้ว
จะไปกินลาบเทาบ่
หึ
น้ำคลอง
สองน้องมินี่เอาไว้ฉันมีก้อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องปลายสุขทุกคน สำหรับคลิปนี้สบายดีกดให้แน่สักคำเลขศูนย์ เลขศูนย์ตัวนี้เออ
เออมึงยังโกะมึงยังหัวกับไก่
ลำลงพี่ตะลุมนี่
นี่
พัวข้าง